อย่างตอนนี้มันก็มีข่าวว่าทักษิณจะยึดมหาดไทย หลายๆคนก็มองโอ้โหทักษิณนี่จะยึดมหาดไทยนะไม่ได้เป็นนายกแต่เป็นพ่อนายกยึดมหาดไทยมานักการเมืองได้ประโยชน์อะไรอันนี้ผมไม่ได้หมายถึงใครนะ ยึดมหาดไทยมาปุ๊บเราก็เป็นไงมีอำนาจในการแต่งตั้งโยกย้ายปลัดกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภออบจ.เทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้านพวกนี้คืออะไร เป็นกลไกรัฐ ถ้าสมมุติว่า พรรคไหนนะครับยึดมหาดไทยมาเป็นของตัวเองสมมุติว่าอยู่กับเพื่อไทยเพื่อไทยก็สามารถที่อะไรแต่งตั้งโยกย้ายปลัดกระทรวงผู้ว่าในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน อะไรต่ออะไรต่างๆควบคุมอบจ.เทศบาลอะไรต่างๆเยอะแยะ พวกนี้ก็คืออะไรเป็นกลไกรัฐ มีส่วนในการเข้าถึงประชาชนอะไรต่างๆนะครับนะสามารถที่จะใช้คนเหล่านี้ช่วยในการหาเสียงเพราะอีก2 ปีจบแล้ว นะถ้าไม่รีบยึดมหาดไทยตอนนี้จะรีบอะไรเข้ามาก็เปลี่ยนตัวผู้ว่าเปลี่ยนนายอำเภอ เปลี่ยนหมด นะ นะครับนะทุกวันนี้ก็ดูแลตำรวจก็เปลี่ยนผู้การจังหวัดเปลี่ยนผู้บัญชาการเปลี่ยนผู้กำกับ นะอันนี้ก็โรงพักของเราอันนี้ก็นายอำเภอของเราจังหวัดของเรา อะไรอะไรของเราหมดปลัดกระทรวงก็ของเรา นะประเทศก็ของเราคืออะไรอะไรเป็นของเราหมด นะทุกวันนี้ก็สวก็เป็นไงของเราสวสีน้ำเงิน จะทำอะไรปุ๊บก็ไงก็แล้วแต่กูอยากจะแก้รัฐธรรมนูญกูก็แก้ไม่แก้กูก็ยับยั้ง ใครอยากจะให้ผ่านกฎหมายอ่ะ Entertainment Complex นะจะผ่านยังไงไปเจอแต่สวสีน้ำเงิน มันต้องไปถาม คนสีน้ำเงินด้วยกันหรือเปล่าถามพรรคสีน้ำเงินไหมอะไรเงี้ยนะอำนาจต่อรองมันก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือชีวิตจริง นะครับไม่มีแล้วครับสวยกมือไปตามหลักการเหตุผลอะไรไม่มีแล้วครับ มันต้องแล้วแต่ว่าเขาส่งสัญญาณมาเฮ้ยสีน้ำเงิน walk out นะครับเห็นนะพอมีอะไรกูไม่พอใจจะแก้รัฐธรรมนูญอะไรสวสีน้ำเงินลุกขึ้นมาคนหนึ่งแล้วบอกว่าเราไม่เห็นด้วยเราขอ walk out หายไป138คนเลย คือสวเดี๋ยวนี้บางคนบางท่านแล้วกัน เขาไม่ได้แบบมีจิตวิญญาณมีอุดมการณ์ของความเป็นนักการเมืองหรือผู้แทนปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญมาตราเท่าไหร่144หรืออะไรผมจำไม่ได้นะ เขาบอกเป็นผู้แทนปวงชนไม่ใช่หรอกครับมันเป็นผู้แทนของพวกสีน้ำเงินด้วยกัน นะ นะไม่ต้องบอกว่าสีน้ำเงินคือใครก็เอาเป็นว่าสวสีน้ำเงิน กับนักการเมืองสีน้ำเงินก็สีเดียวกันไงก็แล้วแต่ว่า ใบสั่งจะมาแบบไหนก็ นะไม่พอใจอะไรก็ยืนขึ้นมาคนเดียวพับเดียวก็เป็นไงออกหมดเสื้อผ้าก็สีน้ำเงินไม่สีน้ำเงินก็สีเหลือง แล้วมันก็มีข่าวลือจากกอรมนว่ามีพรรค นะมีพวกที่ชอบใส่เสื้อสีน้ำเงินอะไรก็เป็นไง ดูข่าวไหม แอบอ้างสถาบัน รายงานกรมนที่ทาง พรรคฝ่ายค้านพรรคส้มก็เอามานำเสนอ มีพวกที่ชอบใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยแอบอ้างสถาบันจนต่อมา เจ้าของพรรคสีน้ำเงินบอกว่าไม่เป็นความจริงรายงานเนี่ยไม่จริงเลยเราคือพวกเทิดทูนสถาบัน นะครับนะ สุดท้ายกรมนไม่รู้โดนบีบหรือไงนะต้องมาแก้ข่าวว่ารายงานคลาดเคลื่อน <laughs> คือผมจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนเวลาดูข่าวนี่ผมไม่ได้หมายถึงพรรคไหนอะไรไงนะ พวกสีน้ำเงินทั้งหลายเนี่ย นะไม่ว่าสวหรือว่าการเมืองอะไรต่างๆเนี่ย คือพูดถึง สถาบัน นะเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองหรือเปล่า จนกรมนระบุเลยพวกนี้นะครับพวกที่แอบอ้างสถาบัน นะครับนะ นะครับกรมนนะ นะครับ คนก็โดยทั่วไปก็เพ่งเล็งไปพรรคส้มพรรคส้มก็อะไรเกาะซอ เกาะซอนอะไรบ่อนทำลายเรียกอะไรซอเกาะอะไรแหมผมเรียกยากนะ ก็ เรียกไม่ถูกเลยช่วยพิมพ์หน่อยบ่อนทำลายอะไรซอก่อนอะไร112แต่เขา ซอกร่อนอ๋อ <laughs> ซอกก่อนบ่อนทำลายวันๆนี้ก็โยนขี้พรรคส้มไปพวกนี้ต้องการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ความจริงไม่มี ผมเคยคุยกับสสพรรคส้มหลายคน นะครับเคยคุยกัน นะครับก็เคยคุยที่เขามาที่สำนักงานผมไม่มีแล้วใครจะไปล้มในหลวงทุกคนเคารพบูชาหมดแม้กระทั่งผมเอง ดูวันนี้ยังใส่เสื้อเหลืองเลยด้วยนะครับ ไม่มีแล้วครับพรรคส้มไม่มีใครเขาจะไปล้มสถาบันจะไปล้มได้ไงเขาอยู่มาตั้งแต่ก่อตั้งประเทศแล้ว นะครับนะแล้วพระองค์ท่านก็ไม่ได้ทำความทุกข์ยากอะไรใคร มันก็ไปยัดข้อหาเขาล้มล้างสถาบัน ไม่มีครับ อย่างมากเขาคิดแก้มาตรา112คราวนี้รัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญสั่งเขาเลิกแล้วไม่พูดแล้ว มันก็ยังยัดอยู่เนี่ย ยัดข้อหาให้ไอ้ความจริงไอ้ฝ่ายรัฐบาลบางพรรคในตัวดีเลยกรมนบอกเลยพวกเนี้ยชอบพูดถึงสถาบัน นะ ชอบเวลาในสภาก็พูดเลยยกย่องแต่ความจริงก็คืออะไรเอาไปใช้ประโยชน์ทางการเมือง นะครับจนกรมนนี่ใส่ไว้เลยนะไอ้พวกนี้แหละอยู่ในกลุ่มแอบอ้างสถาบัน นะครับเข้าใจนะ นะครับนะสบายสบาย จุกรู คุณสุทธิศักดิ์บอกนักการเมืองงานไม่ทำกินแต่เงินเดือนภาษีอย่างเดียว นะฮะ <laughs> อันนี้คือเรื่องที่ว่าเราติดตามเสพข้อมูลข่าวสารก็เสพไปทั่ว ไอ้ยึดมหาดไทยมาไม่ใช่เราก็เพื่อประโยชน์ในการเลือกตั้งครั้งหน้ามันไม่นึกถึงประชาชนหรอก ส่วนชาดาเนี่ยพรรคอะไรอ่ะพรรคคุณอนุทินเนี่ย พรรคน้ำเงินเนี่ย อันนั้นที่เขาพูดในสภาเนี่ยเขาแดกดันแจกไปเลย นะบอกให้แจกไปเลยนะ แจกไปเลยประเทศชาติจะได้ชิบหายก็แดกดันแจกไปเลย10,000แจกไป20,000เลยตังค์เราเยอะประเทศเรา ตังค์เยอะนี่คือหมายถึงว่าเรามียังสามารถไปกู้ได้อีก ถ้าตังค์ยังไม่พอนะครับ ฝากไปยังพี่ชาดานะสนามหลวงยังเหลือนะเนี่ยเอาสนามหลวงไปจำนำได้ไหมเนี่ย สนามหลวงอ่ะ คือทุกวันในประเทศเรามีแต่เงินกู้เจอหน้าใครก็จะกู้เขาอย่างเดียว นะครับเพราะนั้นก็เขาแดกให้แดกแจกไปเลย ประเทศชาติจะได้ชิบหายพูดง่าย นะ ปัญหาเรื่องเขมรกับไทยรบกันไม่มีอะไรแล้วครับ ผมดูแล้วเหมือนกับการ ผมดูแล้วคือการสร้างข่าวขึ้นมาว่าจะมีสงครามอะไรเงี้ย นะครับนะจะเหมือนกับจะมีสงครามนะครับแล้วก็เขมรก็ใกล้เลือกตั้ง ก็ปั่นกระแสรักชาติมาเราจะไม่ซื้อสินค้าไทย แล้วก็ท่านสมเด็จฮุนเซนท่านก็บอกไม่ได้ เราถอยไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ในดินแดนของเราผู้ลุกลานคือไทยต้องถอยไป คือท่านพูดแบบนี้มันก็ทำให้ คนไทยก็เลยเกิดความโกรธแค้นเพราะว่าพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยมันยังไม่ชัดเจน ก็ฝากท่านฮุนเซนด้วยความเคารพนะท่านไม่น่าจะโพสต์แบบนี้เลยทัวร์ไทยเลยลงเต็มเลยต้องปิดเลย อะไรที่นามสกุลไทยเนี่ยต้องนั่นเลยแล้วก็ไปรณรงค์อย่าซื้อสินค้าไทยโซเชียลเขมรก็ไปกันใหญ่คือไม่เกิดประโยชน์ จริงๆแล้วผมว่านะไม่มีการรบกันจริงไม่มีการยิงกันจริงอะไรหรอกมันก็แค่นี้แหละตายไปศพมันก็สังเวยไป นะครับเพราะทักษิณกับฮุนเซนก็เหมือนพี่น้องเหมือนญาติกันจะเป็นครอบครัวเดียวกันเลยมั้งยกหูไปก็จบแล้ว มันก็เหมือนกับผมไม่รู้นะผมคิดว่ามันเหมือนละคร สร้างละครขึ้นมาสร้างข่าวขึ้นมาคนจะสนใจเฮ้ยสงครามจะเกิดขึ้นแล้วเว้ยคนก็เลยไม่ไปถามน้องอุ๊งอิ๊ง ว่า คุณพ่อจะติดคุกไหมคดีตัวเองที่รับโอนหุ้นเสียภาษีหรือยัง โดนครอบงำจากคุณพ่อหรือเปล่า เศรษฐกิจตกต่ำจะแก้ปัญหายังไงเรื่องภาษีทำ นะครับข้าวยากหมากแพงทำไงการท่องเที่ยวทุกอย่างแย่หมดเลย เอาไงดีคะคนจะได้ไม่ถามเรื่องสงครามแทน นะครับนะมันก็เหมือนกับแบบ ผมว่ามันเหมือนมีประเด็นเบี่ยงเบนขึ้นมาไม่มีหรอกผมว่าไม่มีสงครามอะไรหรอก มีแต่สงครามน้ำลาย นะเบี่ยงเบนความล้มเหลวในการบริหารประเทศ ในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจพี่น้องว่าจริงไหมเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พี่เดชด้วย นะครับจุกรู นะครับนะ สบายๆนะคือวันหยุดจะคุยสบายๆครับพี่น้องครับไม่ต้องไปคิดไปอะไรต่างๆอยู่บ้านก็นั่งทบทวนตัวเองไป เนี่ยบ้านผมเนี่ยมันอยู่แถวๆซาฟารีเวิลด์ตื่นขึ้นมาก็มีเสียงนกเสียงกาเต็มไปหมดเพราะข้างๆนี่ยังเป็นท้องนาอยู่เลยแถวๆบ้านผม คลองสามวา นะเขตคลองสามวานี่ก็เป็นท้องนา นะครับ เสียงนกเสียงกาต้นไม้เต็มไปหมดแถวบ้านผมบ้านผมก็มีต้นไม้เยอะด้วย นะครับ นะครับประกาศให้เขมรเป็นผู้รุกรานแล้วยิงถล่มอ๋อ นะครับจุกรูนะครับ รับหลังก็ตั้งคาสิโน นะครับ นะครับแจกเงินไปเลย คนจะได้รักประเทศเจ๊งไม่เป็นไรนะครับนะครับ นะถูกนายจ้างฟ้องยางพาราแผ่นดิบมีความชื้นเก็บไว้1 ปียางแห้งความชื้นอยู่มาตรฐานแต่ฟ้องว่าขโมยอ๋อครับ ถูกฟ้องก็ต้องสู้คดีไปอ่ะ เราไม่ได้ทำผิดเราก็หาเหตุผลหาอะไรบ้างไปสระแก้วปิดด่านแล้วครับ คุณชาลีนะครับปิดด่านแล้วครับก็ดีครับ ถ้าเกิดครับเขมรเขาอยากจะท้าทายแล้วก็เราก็ส่งเขมรกลับไป ส่งกัมพูชากลับไปสระแก้วปิดแล้วเหรออ๋อคุณชาลีนะ จริงเท็จยังไงก็ลองไปดูนะ เอาประเทศไทยไม่ใช่ของอะไรอ่ะ ไม่ใช่ของพ่อนายกนะอะไรเนี่ยนะครับ รถถอยเข้าซอยยังไม่เสร็จโดนเฉียวใครรับผิด ถอยเข้าซอย ถอยเข้าซอยยังไม่เสร็จโดนเฉียวใครรับผิดก็ต้องดูว่าใครทำผิดกฎจราจรก่อน คนไหนทำผิดกฎจราจรก่อนคนนั้นก็ต้องรับผิดหลักกฎหมายง่ายๆทั้งแพ่งทั้งอาญาใครผิดสัญญาก่อนใครทำผิดก่อนแค่นั้นน่ะคุณดูดิ นะครับใครทำผิดกฎจราจรก่อนคนนั้นผิด